ท่านสาธุชนพุทธบริษัทตนาลายคืนวันนี้ก็จะขอพุดทธานิบายการที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นโสดาบันต่อไป ตากว่าบรรดาท่านประโยคาวจรทางไหลายที่มีอารมณ์เข้าถึงแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยตอนนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเพื่อบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดจุดที่สำคัญที่สุดที่บรรดาพระโยคาวจรทางไหล จะต้องสามารถทรงให้ได้ถ้าทรงไม่ได้ในจุดนี้การเป็นปรสโสดาบันไม่มีทาง <c oughs> บอกได้เลยบอกว่าไม่มีทางที่จพูดกันวันนี้ก็ได้แก่บารมีสิบว่าบารมีสิบอย่างแล้ก็จงอย่าลืม ว่าการพูดวันนี้เป็นการพูดถึงบารมีของพระโสดาบันเท่านั้นไม่ใช่บารมีของพระอาหารหันต์นี่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นมีบางทีหลายๆายท่านถามว่าบารมีสิบนี่ยสามารถจะทรงได้ไหมก็สั่งิศะ บอกว่าไม่ไหวชาตินี้ทั้งชาติไม่สามารถจะทรงบาร,รมีสิบได้ตานนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าคำว่าบาร,รมีมันแปลว่าอะไร <c oughs> นี่สำหรับคำว่าบาร,รมีนี่แปลว่ากำลังใจความจริงบาร,รมีท่านแปลว่าเต็มนี่ตอนนี้ก็เคยไปเจ้งเขามาแล้ว เจงใครเจงพระอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ท่านถามว่าคําว่าเต็มหมายความว่ายังไงเอาอะไรเข้ามาเต็มเช่นอย่างท่านบารรมีถ้าต้องการจะให้ให้เต็มโลกจะไปขน,นของที่ไหนมาให้เต็มโลกหรือว่าจะให้เต็มความปรารถนาของผู้รับทำยังไงมันถึงจะเต็ม ให้อย่างนี้เท่านี้แกก็อยากเอาเท่าโน้นให้เท่าโน้นแกอยากเอาเท่านั้นให้อย่างนี้แล้วแกก็อยากได้อย่างโน้นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นความอยากไม่มีที่สิ้นสุดในเมื่อเราให้ให้เขาเต็มความปรารถนาไม่ได้ก็ชื่อว่าเราให้ไม่เต็มเป็นอันว่าทานบารมีอย่างเดียวก็หาทางคำว่าเต็มไม่ได้ นี่ถ้าแย่าแปลว่าเต็มเฉยเฉยมันก็อย่างนั้นนี่ท่านบอกว่าบารมีนี่ถ้าจ่าพูดให้ตรงตามความเป็นจริงก็ต้องแปลว่ากําลังใจคือกําลังใจของเราทรงอยู่ในระดับนั้นตลอดเวลาในการศึกษาเพื่อความเป็นประโสดาบันทั้งนี้ขบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อย่าลืมว่าอาตมาพูดนี่พูดตามตำราขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนและจงอย่าถือว่าคำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของอาตมาจงถือว่าคำสอนนี่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เพียงอาตมาเรียนมาแล้วก็มาเล่าสู่ให้ท่านฟังมาบอกให้ท่านฟัง แล้วก็จงอย่าทึกทักว่าตมาเป็นพระอริยเจ้าที่จะยุ่งกันใหญ่จงสร้างความเข้าใจเพียงว่าตมาเป็นเพื่อนที่รักของท่านก็แล้วกันต่างคนต่างเราก็รักความดีด้วยกันแต่ว่าความดีที่เราทำนั้นจะดีมากดีน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถจะดัดแปลงแก้ไขได้ เป็น,นัันว่าจงเข้าใจไว้ว่าตามาจะพูดอะไรไปก็ตามจงอย่าคิดว่าตามาเป็นพระอริยเจ้าขอจงทําความว่าความรู้สึกว่าอย่างเดียวว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้เพื่อยังปฏิปทาของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอาริยเจ้า <c oughs> แล้วก็ไม่ต้องมาย้อนถามว่าถ้าไม่เป็นพระอริยเจ้าสอนได้ยังไงก็บอกแล้วบอกแนะนำกันไปตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านแนะนำมาท่านว่ามาอย่างนี้อาตมาก็ว่าไปอย่างนั้นก็หมดเรื่องกันไปเป็นอันว่าอตมาเป็นสะพานเดินเท่านั้นที่สำหรับบารมีนี่ตอนที่บรรดาพระโบราณอาจารย์ท่านหลายท่านสอนกัน เหมือนว่ากําลังจิตของสิทธิ์ของท่านใกล้จะเข้าจุดความเป็นประโสดาบันท่านก็เร่งรัดว่าจงสร้างบรารมีให้ครบถ้วนหมายกว่าว่าทำบรารมีที่มีอยู่ใ,ให้ครบถ้วนให้จิตมันรงตัวในบรารมีสิบประการบรารมีสิบประการนั้นมีอะไรบ้างต้องเปิดตำราไหม หนึ่งทานบารมีมีกำลังใจพร้อมอยู่เสมอในการให้ทานการโดยการสงเคราะห์การทานที่เราจะให้นี่เราไม่ได้ให้เพื่อหวังผลตอบแทน <c oughs> เขาจะตอบแทนด้วยทานอันเป็นวัตถุแล้วก็ตามให้ตอบแทนในการสนเสริญเย็นยอด้วยการยกย่องก็ตามไม่มีสำหรับพวกเรา เราต้องการอย่างเดียวให้เพื่อการสงเคราะห์ให้เขามีความสุขและในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกว่าการให้ทานไปครั้งหนึ่งชื่อว่าเราตัดโลภความโลภโลภไปจุดหนึ่งความโลภมันขาดไปเลยจุดหนึ่งให้สิบครั้งความโลภตาขาดไปสิบชิ้นให้ร้อยครั้งความโลภขาดไปร้อยชิ้น ให้มากความโลภขาดก้อยก้อนใหญ่ให้น้อยความโลภขาดไปก้อนเล็กนี่หมายด้ว่าให้ให้เด็กให้เด็กศรัทธาให้เพื่อการสงเคราะห์ไม่ใช่หมายด้ว่าการให้เพื่อแข่งขันกันอันนี้ไม่ใช่เป็นอันว่าเราจิตใจในการที่เราคิดว่าจะให้ทานการสงเคราะห์มันมีเป็นปกติ ตั้งแต่ลืมตามาจึงกว่าจะหลับไปใหม่ใจมันพร้อมอยู่เสมอเพื่อการสงเคราะห์ในก็โดยการให้ทานเมื่อให้ไปแล้วอารมณ์ใจของเราก็ชื่นบานคิดว่านี่ความโลภหายไปอีกชิ้นอีกแล้วจิตเราก็มีความเบาความสร้างความชุ่มชื่นใ้เกิดขึ้นมาในจิตนี่เป็นกำลังใจจุดหนึ่ง ไม่บารมีสิบริการให้ส่งไว้ว่าเราพอใจในการให้ทานใน <c oughs> การให้ทานเมื่อความเป็นประสดาบัญก็ต้องเลือกเหมือนกันถ้าให้ไปแล้วจะเป็นภัยย้อนหลังเข้ามาหาเราหรือว่าจะเป็นภัยเพื่อทำลายบุคคลอื่นจงอย่าให้เป็นการสนับสนุนโจรน,นี่ไม่เป็นการสมควรเวลาจะให้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาสกกอ อย่าให้ทรงเดชจะไม่มีผลนี่ข้อดีสองท่านบอกศีลและบารมีศีลและบารมีหมายความมีกำลังใจและรักษาอารมณ์ของศีลให้เต็มถ้าพระก็ศีลสองยี่สิบเจ็ดเต็มครบทนบริบูรณ์สัณมเนรสองศีลสิบให้เต็มครบทนบริบูรณ์ คระวาดทรงสินไห้ครบท้นบริบูรณ์คำว่าสินบริบูรณ์นี่ไม่ใช่หมายความว่าเราจำสินได้แล้ต้องระมัดระวังว่าไม่ยอมให้สินข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องเป็นอันขาดเราจะรักษาสินโดยชีวิตเราจะยอมตัวตายดีกว่าสินขาด อารมณ์ทรงศิลตั้งแต่ลืมตาถึงหลับตาเราจะไม่ลืมเรื่องสิลของเราเองขัดจะระมัดระวังไว้ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอแล้วข้อที่สามเนคขมะเป็นบารมีที่สามเนคขมะนี่แปลว่าจิตเราน้อมไปเสมอว่าจะพยายามทำลายอารมณ์ที่พอใจในกรรมให้พินาศไป เสื่อมับประโสดาบันนี่ยังไม่หมดเป็นอนนนว่าเราจะมีพอความพอใจในเรื่องการมากามารมเฉพาะขอบเขตของเราเท่านั้นคืออนนาว่างสามีระพัญญาเราจะไม่ต้องการเสวยกามารมนอกเหนือไปจากสามีระพัญญาของเราอย่างนี้จัดว่าเป็นเนคขมะของพระโสดาบัน แล้านอกจากนั้นอารมใจก็คิดไว้เสมอว่าเราจะพยายามตัดกามฉชันทะลดความรู้สึกในกามด้วยการทำลายการทำลายกามฉชันทะนนิวรณลดความรู้สึกในกายในกายด้วยการพิจารณาสก,กายติทิฏฐิและอสุปกรรมฐานคือจะไม่เมาในกามฉชันทะมากเกินไป ทั้งทั้งที่อยู่ระหว่างคู่ตัวขวเมียก็าตามทีแต่ได้ว่าเรานี้ก็หาทางลดเท่าที่จะพึงใจลดตด้แต่ว่าไม่เพื่อเป็นการไม่ทําลายกําลังใจสิ่งไรกันกพยายามรักษากําลังใจสิ่งใดกันกไวไ้เรียกว่าบัวไม่ช่าน้ําไม่ขุนเราจะ,ระพยายามระงับหาทางระงับความโกรธและความพยายามบัติไม่ให้มันฟูเกินไป เพื่อเป็นการรักษากำลังใจให้มีความสุขนี่มาบาร,รมีที่สี่ที่เรียกว่าปัญญาปัญญาตัวนี้หาทางความรอบรู้พิจารณาดูตามความเป็นจริงใช้ปัญญาในทัศนะของระโสดาบันอย่าลืมว่าบาร,รมีตอนนี้เป็นบาร,รมีของมโสดาบัน มานั่งพิจารณาหาความจริงว่าเราเกิดมานี่มันก็เป็นทุกข์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วต่อไปกวา่าจะถึงวันตายมันก็ทุกข์ตลอดเวลาฉะนั้นความเกิดจึงเป็นปัจจัยทุกข์ที่เราไม่ควรคิดว่าจะเกิดต่อไปนี่การที่เราจะไม่เกิดต่อไปเราควรจะทำยังไงยามหาทาง เหตุแห่งความเกิดใหญ่มีอยู่สามอย่างคือโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเราจะพยายามหาทางทำลายความโลภให้พินาศไปทำลายความโกรธให้พินาศไปทำลายความหลงให้พินาศไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ ทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาทรงแนะนำว่าเป็นความดีควรประพฤติธปฏิบัติเราจะทำตามนั้นทุกอย่างโดยไม่ฝา่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าทำนั้นเป็นธรรมที่เป็นอกุศลคนละเราจะละทุกอย่าง จริยาใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัสดากล่าวว่าเป็นปัจจัยให้จิตผ่องใสเราทําตามนั้นมี่เอาปัญญาของเราใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอันว่าทําให้เต็มอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเต็มขั้นระดับพระโสดาบันมาวิริยะในบารมีที่ห้า บรารมีนี้องค์สมเด็จตะสมาสมพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องทำกำลังใจให้ทรงความเพียรต่อโซตอรบสักทุกทอย่างที่จะเข้ามาขัดขวางไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่จะเข้ามาทำลายหักร้างเราเพื่อให้หมดกำลังใจที่จะพึงประพฤติปฏิบัติ สิ่งนึ่งหลายเหล่านั้นเราไม่ต้องการมันจะมีวัสดุต้านทานแข็งแรงเพียงใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมย่อท้อจะไม่ยอมถอยหลังเจะฟันฝ่าวสัสดุนั้นให้พินาศไปถ้าเราไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้คือจะตายเพราะฟันฝ่าวสัสดุนั้นเราก็ยอมเพื่อเราจะก้าวเข้าไปสู่ความดีกําลังใจอย่างนี้ต้องทรงเป็นปกติไม่มีการท้อถอย ไม่ท้อแท้ไม่ถอยหลังนี่มาคันติความอดทนความอดทนต้องมีพระจิตเรามันชั่วยอยู่มากมาก็หาความดีอุปสรรคความจิตความราะอุปสรรคทางจิตมันก็มีมากก็ต้องต่อสู้กัน ไม่ความอุปสรรคใดๆก็ตามจะเป็นอุปสรรคทางกายก็ดีอุปสรรคทางใจก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็ตามเราไม่ยอมท้อถอยอดทนต่อสู้จริงถึงที่สุดกำลังใจจะไม่ยอมผ่อนลงให้ต่ำลงจะพยายามเฟื่องฟูงอารมณ์ต่อสู้ให้มากขึ้นตามลำดับเที่ยวไม่ท้อถอยสัจจะต้องทรงความจริงใจไว้เสมอว่า เราจะนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตแยคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องประครับระคอ,องอารมณ์ใจของเราให้อยู่ในขั้นงใ,ใ,ในความดีนั่นก็คือหนึ่งยอมรับนับถือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีสินห้าบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จะไม่ยอมไม่มีความต้องการในการเกิดต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดจะไม่มีสำหรับเราข้อต่อไปจะเป็นข้อที่แปดเรียกว่าธิฐานบารมีอดิฐานใ้ประวัติตั้งใจให้ทรงใจไว้ตั้งอารมณ์ไว้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้เราจะทรงความดีเราจะเป็นบโสดาบันให้ได้เราจะไม่ท้อแท้เราจะไม่ถอยหลัง คุณธรรมอันใดที่มีจะทําให้เราเปา็นมรโษดาบันคือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานร่างกายจะต้องตายรู้อยู่ทุกวันแล้วคุณพระพุทธประธรรมสงค์คุณของศีลเราจาได้ทรงตัวใครจะชวนไปที่ไหนเราไม่ไปแล้วเกาะคุณพระรัตนาตรัยทั้งสามรายการนี้พอและมีศีลบริสุทธิ จิตใจน้อมยอมรับพระนิพพานเป็นอารมณ์บารบมีที่ก้าวงกล่าวว่าเมตตาตัวเมตตานี่เป็นตัวค้ำชุนที่มีความสำคัญจิตใจตั้งไว้มั่นว่าเราจะมีเมตตาความรักในตัวเราก็ดีบุคคลอื่นก็ดีสัตว์อื่นก็ดีจะไม่ยอมให้คลาดจากจิต คำว่าเป็นอมิตรล่าคือศัตรูจะไม่มีสำหรับเราเขาเประกาศตนเป็นศัตรูเป็นเรื่องของเขาสำหรับเราไม่ยอมเป็นศัตรูกับใครจะมีจะจิตใจเต็มด้วยความเมตตาปรานีเป็นปกติข้อสุดท้ายเบคาความวางเฉยตัวนี้หมายว่าเฉยตัวประสัก ขึ้นเจียวประสักใดๆก็ตามถ้ามันจะพึงเกิดขึ้นกับเราโดยลักษณะใดก็ตามอาการอย่างนั้นจะไม่มีสำหรับเราเราไม่ท้อแท้เขาจะด่าเราก็เฉยเขาจะว่าเขาเราก็เฉยเขาจะชมเราก็เฉยแต่ว่าเฉยแบบประโสดดาบัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยมันจะตายก็เฉยเฉยแบบพระโสดาบันไม่ใช่แบบปอรหันพระโสดาบันยังมีโกรธแต่ว่าระงับความโกรธเอาไว้คิดว่ามันอยากจะด่าได้ก็ช่างมันอดใจว่าไม่ตอบมันอยากจะเลวคนเดียวก็เฉยนเลวไปเราไม่ขอเลวด้วยไม่ช่วยสนับสนุนความเลวของเขานี่แต่มันอยากจะป่วยก็ทราบแล้วว่ามันจะป่วย อยากป่วยก็เชิญรักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมันตายแล้วเรามีความสุขถ้าไม่จะตายก็เชิญมันตายไม่ว่าอะไรถ้าจะเกิดการพลาดพลาดแจกของรักของชอบใจก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดานี่รวมความว่าการปฏิบัติเพื่อความเป็นพเระเจ้าขั้นประสูดาบันเราก็มาสรุปกัน ในตอนที่เรียกว่าบารมีสิบประการนี่พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านสอนแบบนี้ท่านบอกว่าตอนนี้ต้องควบคุมกําลังใจในบารมีสิบประการให้ครบถ้วนใหญ่บกคร่องให้จิตมันเต็มอยู่เสมอเมื่อจิตมันเต็มอยู่ในขั้นบารมีสิบประการในขั้นของพระโสดาบันแล้วอารมณ์ตอนหนึ่งมันจะเกิดขึ้น มันยัเกิดขึ้นขึ้นมันเองคืออารมณ์มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อจิตมีอารมณ์โงงเหนียวในพระนิพพานรักพระนิพพานคิดอยู่เสมอฝันอยู่เสมอใคร่ครวญอยู่เสมอว่าเราต้องการพระนิพพานอารมณ์ที่ต้องการพระนิพพานนี่พระโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเวลานี้จิตเข้าสู่โคตรฟูย,ยานแล้ว คำว่าโคตรภูยานก็หมายความว่าจิตอยู่ในระหว่างโลก,กีกับโลกตระเหมือนกับเรายือนอยู่ที่รำรางเล็กๆเกท้าซ้ายเหยียบทางนี้เท้าเท้าวขวาเหยียบทางโน้นทั้งสองเท้ายังเหยียบอยู่ไม่มีเท้าใดาย,ยกถ้าเรียกว่าโคตรภูยานหลังจากนั้นไปชั่วขณะไม่มากนะักอารมณ์จิตก็จะยอมรับนับถือกฎของธรรมดา จะมีอารมณ์เห็นว่าใครจะดา่าใครจะว่าจะนินทาจะนันเสิรินถือว่ามันเรียกเป็นเรื่องธรรมดาอารมณ์ใจจะไม่หวั่นไหวนักก็มีเหมือนกันแต่มีไม่มากนักเรียกว่าพอมีแต่ว่ามีไม่มากพอตัวธรรมดาเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้อารมณ์ใจของเรามีความมั่นคงมีจิตตรงต่อพระนิพพาน มองไปดูทานก็เต็มเปี่ยมในการบริจาคทานพอใจในทาน <c oughs> มองไปดูศีลศีลของเราก็บริสุทธิ์ผุดผ่องตอนนี้ถ้าเราจะมองไปดูความรู้สึกพอใจในร่างกายก็รู้สึกว่ามารักน้อยลงไปเห็นว่าร่างกายเป็นแต่เป็นเรือนร่างที่อาศัยเท่านั้น เราจะไปมองดูคุณพระรัตนตรยัยคุณพระพุทธเจา้าคุณพระธรรมประสงค์เราไม่ยอมเหยียดหยามเป็นอันขาดจิตใจของเรามีความเคารพพระรัตนตรยัยมีองค์สมเด็จพระบรมโลกันนาถเป็นสาคัญในการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททูกท่านตามตำราื่อตามที่ท่านแนะนำกันมาท่านกล่าวว่าเป็นประโสดาบัน นี่ถ้าเรามาพูดกันถึงมโสดาบันอาจจะถามว่าทําไมไม่แนะนําในการทรงฌานบ้างละ่ะก็ต้องตอบว่าสําหรับความรู้ขั้นสุข,ขวิปัสสโกท่านไม่ได้ไปนั่งปล้ำกับสมาธิทั้งวันทั้งคืนท่านปล้ำกับอารมณ์ความคิดหาความเป็นจริงการทรงอารมณ์อยู่ให้อย,อยู่ในด้านกุศลคิดหาความตายว่ามันจะมีกับเรา คิดว่าเราก่อนจะตายเราจะต้องนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์เพื่อกันอารมณ์หลงให้ไปสู่ไบยภูมิแล้วเราจะต้องมีศีลบริสุทธิ์เพื่อตัดกับ,บยภูมิให้มันได้ขาดนอกจากนั้นก็มีอารมณ์มุ่งมา่ปรารถนาในพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อว่ากันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเห็นว่าจะไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากแต่นี่บริษัทวท่านพุทธบริษัทล้วงความว่าความบัาการที่จะเป็นประสบดาบันถ้าว่ากันสั้นๆก็คัดเศษเดียวจบนี่ว่ากันมาอย่างนี้ว่ายาวที่สุดน้อยคนนักที่เขาจะปฏิบัติตามแบบนี้ที่ว่ามาแต่ถึงอะไรก็ดีก็พยายามว่าไป ว่าไปเพื่อความเข้าใจก็บรรดาแท่นพุทธบริษัทแต่ความจริงพิจารณาแล้วมันจะเกินเกินความพอดีไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณแห่งรบ,บโซนดาบันไม่จำเป็นต้องเดินทางให้ไกลถึงขนาดนี้สอธิบายมาไกลหลายสิบกิโลแบบนี้ก็เกรงว่าท่านจะท,นท่านจะไม่เข้าใจตอนใดตอนหนึ่งเท่านั้นอัราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ดวงความาอารมณ์แห่งบาโสดาบันในขั้นสุขวิปัสสโกสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้และบาโสดาบันขั้นสุขวิปัสโส,สโกก็จบลงต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าให้ยิออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านต้องการสวัสดี